ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคดีๆจะมาสอนกันนะ ก็จะเป็นเทคนิคการเพิ่มยอดแชร์นะครับของโพส Facebook นะครับอ่าสำหรับคนที่มียอดแชร์น้อยนะต้องการที่เพิ่มยอดแชร์นะอ่าเพื่อโปรโมทโพสต์นะครับ Facebook ก็สามารถเพิ่มตามผมก็ได้เลยนะ อ่าสวัสดิการครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับอ่าสวัสดิการเข้ามาแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างคลิปนี้กันได้เลยผมการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับอ่าบริการเข้ามากันแล้วนะครับหน้านี้เขาจะเรานะครับลงชื่อใช้นะครับคนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้ตรงนี้กันไปได้เลยนะส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะก็เข้าที่สมัครนะครับสมาชิกสมาชิกด้านบนขวามือตรงนี้กันเลยนะฮะ อ่าวิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายๆกันเลยนะครับแถมฟรีอีกด้วยนะตัวนี้ก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงมาเลยก็ได้นะครับตัวนี้ก็ใส่ข้อมูลกันให้ครบเลยนะครับแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมานะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งด้วยนะแล้วกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานใน Google ก็สามารถสมัครใช้งานที่ Gmail Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะอ่าในการสมัครที่เรียบร้อยแล้วก็ชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อใช้ที่ Google ด้านล่างตัวนี้ไปเลยก็กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ บริการกดลงชื่อใช้มาแล้วเลยเข้ามาสู่เว็บไซต์นี้ครับ เค เอ็ม เอ็ม ขีดเรียบร้อยแล้วนะครับหน้านี้เป็นหน้าประวัติการซื้อให้คุณผู้ชมที่หน้าคำซื้อคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะครับ ก็ไปสั่งซื้อก่อนจะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้ใช้กันเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอส อี โอ ก็ก็สามารถเลือกใช้กันได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมกันไปได้เลยนะครับอ่าแต่ตรงนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะก็เลือกไปที่ Facebook ตัวนี้เลยครับ จากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะใช้จะใช้บริการหมวดหมู่นะเพิ่มยอดแชร์โพสต์ตัวนี้เลยนะก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยจะมีบริการที่หลายราคาให้เราเลือกใช้กันนะครับก็สามารถเลือกใช้กันได้ตรงนี้ผมจะเลือกใช้บริการแรกเลยก็เลือกไปเลยนะครับจากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายหรือเมสสำคัญบอกเราตรงนี้ก็สามารถอ่านกันให้เข้าใจได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นการวางลิงก์เข้าไปเอาลิงก์ของโพสต์มาเลยก็ไป copy ลิงก์โพสต์มา อ่ะก็ copy ลิงก์โพสต์มาเลยนะครับจากนั้นก็ลิงก์นั้นมาใส่ลงไปในช่องนี้ได้เลยแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้มีการตั้งหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับจากนั้นหน้าเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย อ่าบริการกดสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ว่าระบบนับได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็แค่อดใจรอสักครู่เพราะฉะนั้นมันการให้เราตามเวลาที่เราเลือกไว้กันเลยนะครับจะสิบนาทีสิบห้านาทีก็อดใจรอสักครู่นะครับ ทีนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์บริการอยู่นะผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code อั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็ชิวเพย์นะครับชิวเพย์ตรงนี้จะมีหลายช่องทางกันเราเลือกใช้กันด้วยจะมี TrueMoney Wallet ธนาคารต่างๆเข้าร่วมและก็ตู้บุญเติมตัวนี้ก็สามารถเลือกใช้กันได้นะครับหรือว่าจะใช้ของ คริปโตตัวนี้จะเป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นั่นเองพวกบิตคอยน์เนี่ยครับ ยู เอส ดอลลาร์ก็สามารถใช้กันได้ด้วยสวัสดิการขั้นตอนดำเนินการก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สามารถทำตามไปได้เลยนะอ่าหรือว่าใช้ของ True Money Wallet ตรงนี้ก็สามารถทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าต่อมาด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินที่เราทำการเติมเงินเข้ามา ก็จะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยว่าเราเติมเงินไปเมื่อไหร่ อ่าต่อมาจะเป็นเมนูนะประวัติการสั่งซื้อจะขึ้นมาให้กับเราได้เห็นกันเลยนะครับว่าเราสั่งซื้อบริการไหนกันไปนะครับแล้วจะมีนะครับอ่าลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเราได้สามารถคลิกเข้าไปเพื่อทดสอบกันด้วยนะครับว่าลิงก์นี้เราใส่เข้ามาถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนนี้เป็นฐานะของเว็บไซต์นะครับบอกเราอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่นั่นเองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการจะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้นะครับก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตัวนี้กันได้เลยนะครับหรือจะเลือกบริการทั้งหมดจากตัวนี้จะสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะ อ่าต่อมาจะเป็นเมนูนะครับแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนไปใช้สนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้แชร์เว็บไซต์ได้ง่ายๆกันเลยนะครับส่วนด้านล่างจะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาตัวนี้ให้เข้าใจในการแนะนำเพื่อนกันได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดบนมือถือได้สำหรับคนที่ใช้งานบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS กันเลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินเพื่อแก้ไขปัญหากันได้เลยนะก็เข้าไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่ตัวนี้ก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตัวนี้ครับก็คลิกเข้าไปเลยก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้กันได้เลยนะจะมีช่องทางตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางแอดไลน์ก็สามารถเลยต่อกันได้เลย เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเปิดขึ้นมาดูกันดูกันดีกว่าตอนนี้ยอดแชร์ของเราเพิ่มขึ้นมาหรือยังนะ อ่าตอนนี้ยอดแชร์ก็อยู่ที่สิบเจ็ดนะก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้ไปดูว่าเว็บไซต์ในการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้ยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจากเดิมอยู่ที่สิบเจ็ดนะตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสิบเจ็ดให้กับเราจนครบแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับอ่ะก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่การที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมทำการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามานะครับใช้งานกันได้เลยนะจะได้ไม่ต้อง search หาให้ยุ่งยากนะครับส่วนสาระของคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ